เย่แล้ว ไก่แตก เฮีย200 ตัวครับผมปล่อยไปในฟาร์มเลี้ยงไก่ เหลืออยู่หนึ่งตัว เหลือสักตัวเลยครับ ไม่สำเร็จ โอเคครับ ผมก็จะมาสอนทำ ฟาร์มไก่นะครับ วางบล็อกหินนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้กัน วางบล็อกหินสี่ วางไปเลยครับสี่ แล้วก็ขุดออกมาอีก สี่ หนึ่ง สอง สี่ โอเคครับ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่บล็อกหินเข้าไป ตามที่เราขุดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ รั้วกั้นเหล็ก ถ้าไม่อยากให้มันออกก็ใส่รั้วกั้นไม้ก็ได้ จะมาดูว่าไก่จะออกยังไง ว้าว ไก่แตก สุดยอด โอ้ ได้ผลแบบชัดเจนเลย สอง หนึ่ง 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 โอเค หนึ่ง ต่อมา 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 ต่อยากจริงเลยรั้วเหล็ก มันจะเข้ามาอีกแล้วไอ้ไก่ คนบ้าร้องไป โอเค ไก่ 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 โอเคครับ ช่วงหน้าก็มาติดตาม สวัสดีครับ พี่เบี้ยวเซนเจนะครับ สอนกันไปได้ครึ่งหนึ่งนะ ก็มาหาไข่ไก่ โอ้ ไม่ต้องไปหาไข่ไก่ วางไปเลยครับ ไว้ดีกว่า ต่อฟาร์ม เราจะเริ่มวางเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะแน่น เห็นครับ มันจะมีเสียง นี่ แน่นแน่นแน่น แล้วก็มันจะมีเสียง เสียงมันก็จะออกมาเรื่อยๆ แล้วก็รั้วมันก็จะแตกนะครับ ด้านล่าง โอ้ย มันจะไม่มารุมกูเหรอวะเนี่ย ถ้ากูให้อาหาร โอเค โอ้ย ได้ยินเสียงไก่ร้องว้าว โอเค โอเค ออก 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 เจ้าละ มาดูกันเลย ว่ารั้วมันจะแตกไหม นาน ว้าว รั้วจะแตกไหมครับ นับ 1 ถึง 10 ก็จะแตก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะเป็นตามที่คาดหวังถึง 10 ไหมครับ เก้า 10 อุ้ย รอ รอ อันนี้มันคืออะไร ยานอวกาศไปดาวอังคาร เฮ้ย ให้มันอัดกันแน่นแน่น เร็วๆหน่อย พอรั้วแตกเราก็จะออกนะ ไม่ถึง 1 นาที แต่ก็ประมาณนั้นนะ ไอ้ไก่ เร็วๆ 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 อย่าลืม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดถูกใจ แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงมาดูกัน โอเคครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ บายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดซับสไครบ์ กด